สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้ผมจะมานำเสนอ การแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ สำหรับเบรกติดนะครับ บางครั้ง เราไม่ต้องไปหาช่างนะครับ เราก็ต้องดูด้วยนะครับ ปัญหาคือว่าแกน เบรกสกปรก หรือว่าผ้าเบรกหมดนะครับ เราก็ยังไม่รู้ แต่ว่าให้เราทำการ แก้ไขเบื้องต้นนะครับเอาง่ายๆนะครับ ให้เรานำ ประแจเบอร์19นะครับ แล้วให้เราทำการคลายล้อน็อตล้อออกนะครับ นี่ครับ น็อตเบอร์19นะครับ ตรงนี้เป็นการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ตรงนี้ใช้ได้นะครับใช้ได้จริงนะครับ คลายออกนะครับคลายออกให้หลวมๆนะครับ หลวมพอ หลวมสักนิดนะครับ ต่อไป เราทำการสตาร์ทนะครับ สตาร์ทแล้วก็เข้าเกียร์นะครับ เข้าเกียร์หนึ่งนะครับ ให้เราเร่งให้ล้อหมุนนะครับ ให้เราทำการเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ เร่งสัก 2-3 รอบนะครับ ตรงนี้ให้เราเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ ให้เราเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ ตรงนี้ เราก็ทำการ ขันน็อตเบอร์19นะครับ ที่เราคลายไว้นะครับ ให้เราเหยียบเบรกไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับให้เราขันน็อตเบอร์19ไว้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งให้เราเหยียบเบรกไว้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นการกระตุ้นแกนเบรกของเรานะครับ นี้ แก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ใช้ได้จริงนะครับ ทำการปล่อยนะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนทุกท่านลองทำดูนะครับ แค่นี้นะครับ